ครับเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน Sanshan Educative ยังเช่นเคยนะครับ วันนี้พวกเรามาเล่นเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้พวกเรามาเล่นด่าน obby เหมือนเดิมทำไมผมชอบเล่นด่าน obby จัง <laughs> ไปไม่ต้องสนใจหรอกครับ พวกเราไปเล่นกันเลยนะครับ โอ้โหมาถึงตัวสูง เฮ้ยรู้สึกว่าด่านนี้อีซันอีกแล้ว จริงๆมันก็ชื่อผมนะนะ โอ้โห ครั้งนะครั้งนั้นบอกไปแล้ว ครั้งนี้ก็ยังบอกอีกแล้ว เดี๋ยว save ยังอ๋อ ดังหน่อย ไม่ได้ยินเลย จุมจุมจิ้มจูจีจูจีโอ้โห โอ้โห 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 ไป ไปไปเร็วๆครับเฮ้ยทำไมไปไม่ได้ ไม่หากุญแจหรือเปล่าเอ้ย เอ้ยขอบคุณพวก อ้าว มาทิ้งฉันทำไมอย่างนี้เนี่ย โอ้โหไปหากุญแจก็ได้ เฮ้ยตรงไหนเนี่ย ตรงไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ แต่ว่าช่องกลางอ๋อเจอแล้วอ่ะมา จิ๊บ เป๊ะปะจิ๊บปะจิ๊บปะจิ๊บ โอ้โหง่ายมาก โอเคไปไปไป ไปไปไป ไปไปกันเลยยูฮูไป save เลย ทำไมมันมีแต่ด่านง่ายๆง่ายๆ อ้าว โอ้โห ด่านนี้ก็ยากอยู่แล้วเนี่ยครับ ด่านนี้ก็ยากอยู่นะเนี่ย ค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้เลย เหยียบกลวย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 กระตุก เหยียบกลวยเหยียบกลวยเหยียบกลวย ยุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นตัวอะไรนั่นน่ะตัวยักษ์ เอ้ยจะจะไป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  แล้วนี่นะ นี่อะไรกันเนี่ย เอ้ย นายออกไป ออกมาเออทำไมมันออกมาอย่างนี้นะเนี่ย เฮ้ย ทนเล่นดีกว่า เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย น่าจะเป็นลิ้นนะ น่าจะไม่ใช่ลิ้นหรอก น่าจะไม่ใช่ลิ้นแหละ จึ๊บ จึ๊บ ด่านนี้ก็ง่ายนะ ไปเข้าไปเลย จึ๊บ นี่มันส่วนอะไรเนี่ย อ้าว โอ้โห โดนหัวเต็มๆเลย จึ๊บ จึ๊บ มาเซฟปิ้ง จึ๊บ โอ้ เชียร์เท้าก็ไม่ได้แล้วนี่ ฮ่าฮ่าไม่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  อ้าว หน้าอะไรอึไปเลยเนี่ย ปะจึ๊บปะจึ๊บปะจึ๊บ อะ โอ้โห ตัวลอย จะถึงอยู่แล้ว มาลองกันอีกรอบนึงจึ๊บเย้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมไปไม่ได้ล่ะเนี่ย ทำไมฝั่งนู้นยังมีในนี่ก็ฟองสบู่เหรอเนี่ย น่าจะถ้าโดนฟองสบู่ตึกกระดูกแตกแน่เลย มาเสียงกัน อ้าว แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ อ๋อ ดูสิ ดูสิ อันนี้ปะ ไม่ใช่ น่าจะเป็นอันนี้เนาะ เยอะจริงเลยจริงเลย แล้วก็จิ๊บ นี่ปะ ไม่ใช่ น่าจะอันนี้เนอะ ไม่ใช่ แล้วก็เป็นอันนี้สิ อ้าว ก็คิดว่ามันเป็นอันเดิมอ่ะ โอ้โหเอ้ย แล้วก็เป็นสีฟ้าแน่นอนจั่วเอา ต้องใช้อันกลาง เดี๋ยว ทำไมที่นี่มัน เนี่ยแล้วไปที่ไหนต่อเนี่ย สิบเจ็ด แต่ที่สิบเจ็ดแล้วเหรอ นี่มันนี่มันอะไรเนี่ย อ้าว ไม่ใช่อันนี้ เฮ้ยแล้ววันไหนเนี่ย น่าไม่ใช่ แล้วมันให้ทำอะไรอะ น่าจะเป็นอันนี้ละมั้ง อ้าว ไม่ใช่ แล้วไปตรงไหนเนี่ย หรือว่าไปตรงหน้าต่าง ไม่ใช่แฮะ มันให้ไปหาอะไรอะ วันอะไรเนี่ย โอ้ เอ๊ะ อืม อ๋อ เจอแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค มีห้าอัน เซฟ โอ้โห ของน้อยมาก เราชนะแล้ว มา เอาเลย เราชนะแล้วแต่ของน้อยมากๆเลย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ที่ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แอะ วิชโอ้โหตาย